สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะพูดถึงการบวกทศนิยมนะโดยที่มันมีเครื่องหมายคือเป็นจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มบวกอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หาผลบวก สามจุดเจ็ดห้า บวกด้วยลบ หนึ่งจุดสี่สาม ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวบวกเป็นจำนวนเต็มลบนักเรียนจำได้ไหมคะเครื่องหมายต่างกันบวกกันเครื่องหมายเหมือนกันบวกกันผลลัพธ์เป็นบวก เครื่องหมายเหมือนกันบวกกัน เหมือนกันลบบวกลบก็มีเครื่องหมายเป็นอะไรคะเป็นลบ เครื่องหมายเหมือนกัน บวกกันเครื่องหมายเป็นบวก ตัวตั้งเป็นลบ ตัวบวกเป็นลบจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มเต็มลบผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนต่างกัน บวกกับลบบวกกันก็ต้องหักล้างกันถูกต้องไหมคะหักล้างกันก็มีเครื่องหมายตามค่ามาก ตามค่ามาก แล้วแต่ว่าตัวไหนจะเป็นค่าที่มากเครื่องหมายบวกเป็นมากก็ตอบค่าบวกเครื่องหมายลบมีการเป็นค่ามากก็ตอบลบนะคะอ้าวเรามาดูอันนี้ตัวอย่าง ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวบวกเป็นจำนวนเต็มลบ บวกจำนวนต่างกันบวกกันเครื่องหมายต้องเป็นยังไงคะผลลัพธ์เป็นอะไรตอบก่อนคะตัวตั้งเป็นเครื่องหมายบวก ตัวบวกเป็นเครื่องหมายลบ เครื่องหมายต่างกันบวกกันต้องหักล้างกันตอบตัวเองนะคะ เครื่องหมายต่างกันบวกกัน นะคะต้องเอามาหักล้างกันก่อนอื่นนะคะเราก็เขียนอยู่ในรูปของสมบูรณ์ก่อนนักเรียนจะได้เห็นง่ายชัดเจนนะคะ สามจุดเจ็ดห้า บวกค่ะ ลบ หนึ่งจุดสี่สาม เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ค่ะขีดลงมา สามจุดเจ็ดห้า บวกค่ะ ลบ หนึ่งจุดสี่สาม ค่าสมบูรณ์ค่ะ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆจะมีค่าเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของจำนวนนี้ก็คือ สามจุดเจ็ดห้า ถูกต้องไหมคะบวกค่ะบวกใส่บวกค่าสมบูรณ์ของลบในนี้ก็มีค่าเป็นอะไรเหมือนกัน หนึ่งจุดสี่สาม มีค่าเป็นบวก จากบรรทัดที่หนึ่งมาเป็นบรรทัดที่สองเข้าใจไหมคะค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกก็มีค่าเป็นบวก ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบก็มีค่าเป็นบวกถูกต้องไหมคะ ย้อนไป ที่โจทย์เครื่องหมายต่าง กัน บวกอันตัวตั้งเป็นบวกตัวบวกเป็นลบ ต้องเอามาทำอะไรกันคะ ต้องเอามาหักล้างกัน หักล้างกันก็คือการลบใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็น สามจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดสี่สาม ต้องเอามาทำอะไรกัน เครื่องหมายต่างกันก็ต้องเอามาลบกัน เป็นการบวก แต่เนื่องจากมีเครื่องหมายต่างกัน ถูกต้องไหมคะ ก็เอาสองจำนวนนี้มาลบกัน ห้าลบสามเหลือสอง เจ็ดลบสี่เหลือสาม ถึงจุดใส่จุด สามลบหนึ่งก็เหลือสอง ผลลัพธ์เป็นอะไรคะ เป็นบวกหรือเป็นลบ ผลลัพธ์เป็นบวกหรือเป็นลบคะนักเรียน เพราะฉะนั้นหรือตอบ สามจุดเจ็ดห้า บวก ลบ หนึ่งจุดสี่สาม ผลลัพธ์เป็นอะไรคะ บวกหรือลบ บวกมากกว่าผลลัพธ์ก็เป็นบวกเราก็ไม่ต้องใส่ สองจุดสามสอง งงไหม เอ๊ะ ทำไมโจทย์เป็นบวก แล้วทำไมเวลาครูคิด ทำไมครูคิดเป็นลบ นักเรียนนึกถึง จำนวนต่างกัน ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบ จำนวนต่างเครื่องหมายกันต่างพวกกันใช่ไหมคะ เวลาเอามาบวกกันต้องหักล้างกัน เรามาเขียนค่าสัมบูรณ์ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ สามจุดเจ็ดห้า ก็คือ สามจุดเจ็ดห้า บวกใส่บวกค่ะ ลบ หนึ่งจุดสี่สาม ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบก็มีค่าเป็นบวก ก็จึงได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สาม สองจำนวนนี้บวกกัน แต่มีเครื่องหมายเป็นไงกันคะเนี่ย ต่างกัน เราจึงต้องเอามาหักล้างกัน การหักล้างก็คือการลบนั่นเอง ก็เอาตัวตั้งมาลบ การบวกนั่นแหละ แต่มันเป็นจำนวนต่างชนิดกัน จึงเอามาลบกัน เข้าใจไหมคะ นะคะ ก็ลบกันได้เท่าไหร่ สามจุดเจ็ดห้า บวกลบ หนึ่งจุดสี่สาม มีค่าเท่ากับบวกหรือลบ จำนวนนี้จะเป็นบวกหรือลบก็ไปดูที่โจทย์ ใครมากกว่าคะตัวระหว่างตัวบวก เครื่องหมายบวกมากกว่า ก็จึงมีเครื่องหมายเป็นบวก เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่ะเรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้ตัวตั้งเป็นเครื่องหมายจงหาหาผลบวกเหมือนกัน ตัวตั้งเป็นเครื่องหมายลบ บวกด้วยจำนวนเต็มบวก เครื่องหมายต่างกันบวกกัน เครื่องหมายจะเป็นอะไรนั้นขึ้นอยู่กับค่ามากถูกไหมคะ เครื่องหมายต่างกันบวกกัน ต้องเอามาทำอะไรกันคะนักเรียน หักล้างกันถูกต้องค่ะ ดังนั้นวิธีทำ วิธีทำ ลอกลงมาลบ หกสิบห้าจุดสองสามหก บวก ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ เรามาหาค่าสัมบูรณ์ก่อนค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบ สอง สาม หก บวก ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวก ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆจะมีค่าเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของลบ หกสิบห้าจุดสองสามหก ก็เป็นเท่ากับ หกสิบห้าจุดสองสามหก ใช่ไหมคะ บวกใส่บวกค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกก็มีค่าเป็นบวก สองจำนวนนี้บวกกัน แต่เครื่องหมายเป็นไงกันคะ เครื่องหมายต่างกันถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องเอามาทำอะไรกันลูก เอามาบวกหรือเอามาลบกัน เครื่องหมายต่างกัน บวกกันต้องหักล้างกัน เพราะฉะนั้นเอามาบวกหรือมาลบค่ะ อันนี้เวลาทำ หกสิบห้า จุดสองสามหก ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ เติมอะไรลงไปคะ เติมศูนย์ให้เท่ากัน อ่า เราจะเอามาบวกหรือมาลบ ไปดูที่โจทย์ จำนวนต่างชนิดกัน เวลาบวกกันต้องหักล้างกัน การหักล้างก็คือการลบ ถูกต้องไหม การหักล้างคือต้องเอามาลบกัน แล้วก็เอามาลบกัน หกลบศูนย์เหลือหก สิบสามลบสี่เหลือเก้า สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม ถึงจุดใส่จุด สี่ลบหนึ่งเหลือสาม หกลบสองเหลือสี่ ตอบ ตามโจทย์ลบหกสิบห้าจุดสองสามหก บวกยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบสาม ตรงนี้จะมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ หักล้างกัน มีเครื่องหมายตามค่ามาก ใครมากคะ ตัวตั้งมากหรือตัวบวกมากคะ ตัวตั้งมาก เพราะฉะนั้นก็มีเครื่องหมายเป็นลบสี่สิบสามจุดสามเก้าหก เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก จำนวนเต็มลบ บวกกับจำนวนเต็มบวก สองจำนวนนี้บวกกัน มีเครื่องหมายต่างกัน ต้องหักล้างกัน ถูกไหม เวลาหักล้างกันเราจะเอาเฉพาะตัวเลขคือค่าสมบูรณ์มา ค่าสมบูรณ์จำนวนเต็มลบก็มีค่าเป็นบวก ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกก็มีค่าเป็นบวก มันบวกกัน แต่ตามโจทย์ต้องหักล้างกัน ก็จึงต้องเอาสองจำนวนนี้มาลบกัน ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะ ก็ได้อย่างนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ สี่สิบสามจุดสามเก้าหก จะมีเครื่องหมายตามค่ามาก ใครมากระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกใครมาก ตัวตั้งมากคือลบ จึงคำตอบจึงเป็นลบ สี่สิบสามจุดสามเก้าหก เข้าใจไหมคะ งงไหม ไม่งง แน่ใจนะ แน่ใจนะคะ นักเรียนถามตัวเองเสมอว่า ตัวเลขที่ให้เขาที่เขาให้บวกกันนั้น มันมีเครื่องหมายเป็นยังไงกัน ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน เราก็เอามารวมกัน เครื่องหมายเป็น เหมือนเดิม เช่น ลบใช่ไหม ลบ สามจุดห้า ย้อนมานิดนึงนะคะ บวก บวก ลบ หนึ่งจุดเจ็ด เห็นไหม สองจำนวนนี้บวกกัน เครื่องหมายเหมือนกันบวกกันเอามารวมกัน ถูกต้องไหมคะ หาค่าสมบูรณ์ซะก่อน เอามารวมกันก็คือเอาเฉพาะ สามจุดห้า มาบวกกับ หนึ่งจุดเจ็ด ถูกต้องป่ะ หาค่าสมบูรณ์ออกมา อันนี้ก็เป็นลบ สามจุดห้า บวก ลบ หนึ่งจุดเจ็ด ค่าสมบูรณ์ เท่ากับ สามจุดห้า บวก หนึ่งจุดเจ็ด เอามารวมกัน ถูกต้องไหม เอามารวมเครื่องหมายเหมือนกัน บวกกันก็เป็น สามจุดห้า บวก หนึ่งจุดเจ็ด ก็มาบวกกัน สิบสองทดหนึ่ง ถึงจุดใส่จุดสี่เป็นห้า คำตอบเป็นอะไร ห้าจุดสอง จะมีเครื่องหมายเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นลบ เวลาตอบก็ตอบ ลบ สามจุดห้า บวก ลบ หนึ่งจุดเจ็ด ก็มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสอง มีเครื่องหมายเป็นอะไร มีเครื่องหมายเป็นลบ เข้าใจไหมคะ อ่า เราไปดูแบบฝึกหัดกัน ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด ค่อยๆถามตัวเองเสมอว่า โจทย์เป็นจำนวนชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกัน เข้าใจไหมคะ นะ เราจะหาค่าสมบูรณ์ จะเอาค่าสมบูรณ์มันมาบวกหรือมาหักล้างกันแล้วแต่กรณีค่ะ อ่า เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ